อึด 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 โอ้โห โชว์ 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 โชว์งาสวยครับ น้องโพอมอะไรไว้อะ เหมือนก้อนดินคือก้อนหินเนี่ย โอ้โหย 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 อย่านะ บุญส่ง นี่ครับ สองสาวหนีไกลกันไม่ได้ เดี๋ยวร้องหากันครับ นี่ครับ เดินไปหากินเองก็ได้ นี่ แม่ขันบอกว่า ปล่อยน้องตะวันมาหาแม่เลย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราในช่วงพักผ่อน มาถึงที่แล้วนะครับผม มาถึงที่แล้ว ก็มาดูกันนะครับว่าน้องๆ ช้างของเราจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่คือพลายโจโจ้ครับผม พลายโจโจ้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อ้าว คำหมื่นมาอยู่นี่เหรอ โอ้ มาอยู่ใกล้โจโจ้ คำหมื่น เห็นผู้บ่าวโจโจ้เลย ใช่ไหม ดูครับ ยืนจ้องผู้บ่าวโจโจ้อะ โอ้โห เจ๊ เห็นหนุ่มน้อยไม่ได้เลยเหรอ อือหือ ไล่ไปทีละเชือก ทีละเชือกครับผม มีป่าร่มรื่นมากครับผม นี่หญ้าอาหาร ก็มีเพียบนะครับ โอ้ย น้องโพ โอ้ ฝั่งนี้พี่ชัยครับ ไหนอะ ไปดูพี่ชัยใกล้ๆ ก่อน ไม่อดไม่อยากเลย ที่ผูกที่ล่าม อาหารการกินมีเพียบ โอ้ เจ้ายักษ์ใหญ่ โอ้ หญ้าหลายคักว่ะ เป็นยังไงเจ้ายักษ์ กินบ่เบิด โอ้โห มีผู้สาวเยอะนี่ คึกคักเลยนะ ขาที่ 5 โผล่ทุกทีเลยนะ พี่ชัย อึด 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 โอ้โห โชว์ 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 โชว์งาสวยครับ งาใหญ่ งายาวครับ สวยสุดยอดมาก พี่ชัย เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกครับ ว่ามีใครบ้างครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่เด็กชายโพเงิน มาดูอาการของโพเงินเป็นยังไงบ้าง ไม่มีหยด ไม่มีไหล แต่ขมับ โอ้ ขมับบวมครับ ขมับบวม ขมับบวมนิด รูเปิดกว้างมากครับ ครับ รูเปิดกว้างมาก ดูน้องโพเนี่ย โอ้ เป็นหนุ่มเร็วแท้ หนุ่มน้อยหน้ามน ดูที่ไหลก็หยุดแล้วนะครับ อยู่ในอวัยวะเพศก็ไม่ไหลแล้วนะครับ เนี่ย น้องโพ แต่ขมับบวมนิดนึงครับผม ขมับบวมนิดนึง อาหารการกินก็กินได้นะ ทำอะไรอ่ะ หึ โพ ได้อิหยังคือไปเนียงในแข้วอะ น้องโพอมอะไรไว้อะ เหมือนก้อนดินคือก้อนหินเนี่ย ไม่รู้ว่าอมเอาอะไรไว้นะ หรือจะฟันหลุดหรือเปล่า โอ้ นี่หนุ่มหล่ออีกเชือกหนึ่งครับ เด็กชายบุญส่งครับ ดูทำทีทำท่านะ เด็กชายบุญส่ง ทำอะไรลูก อารมณ์ดีเหลือเกินนะ ตำเขม่าบ่ลูก ฮะ บุญส่ง ตำเขม่าบ่ โอ้โหย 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 อย่านะ บุญส่ง ไม่เอานะลูก ไม่ต้องท้าทายพ่อหรอก คุณพ่อไม่เข้าไปหรอก <laughs> นี่ฮะ ไอ้ยะ นี่ครับ ดูเหมือน อะไรเป็นก้อนหินหรือเป็นอะไรไม่ทราบ โผล่มา มา มา โผล่มา เก็บมา โยนมา โผล่มา ฟันหรืออะไรอ่ะ หินหรือฟันอะไรไม่รู้ครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวให้ควานอเนกมาดูครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร น้องโพรู้สึกว่าชิ้นนี้นี่ห่วงมาก อมเอาไว้เลยนะครับ อมเอาไว้เลย จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาให้ควานอเนกมาดูกันครับว่ามันเป็นอะไร นี่ครับ อยู่ในปากของน้อง น้องไม่ยอมทิ้งเลยนะ ห่วงเอาไว้นะฮะ นี่ครับ คาบเอาไว้อยู่อะ คาบเอาไว้อยู่อะ ไม่ยอมทิ้งด้วยครับ หรือว่าฟันจะหลุดเอาไว้ให้ควานเนกบ่ เดี๋ยวสักครู่อะ แล้วจะให้ควานอเนกไปตรวจดูนะครับ เป็นหยัง
หินสีขาวนี่ <laughs> ว่าเป็นเจ้าว่า
หินดิ
<laughs>
นึกว่าแข้วเนาะเห็นเนียงอยู่เว้ย
นี่เนาะ
โอ้โห
ที่พูดเนี่ยเนาะ
ที่ไหนได้เป็นหินนะครับ ดูรูเปิดกว้างมากครับ ดูรูเปิดกว้างมากๆ
อันนี้ขมับก็บวมเหมือนเดิม
ขมับก็บวมเหมือนเดิม
แต่ว่าไม่ออกลึงครับ ออกนิด
ลึงไม่ออก ออกวะ
ออกนิดหน่อย
ออกนิดเดียว แค่ซึมๆ
ซึมๆเมื่อเช้านี้ เป็นหยดอยู่
โอเค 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 อยู่รอดปลอดภัยนะจ๊ะ น้องโพ
ให้ผ่านงานนี้ก่อนนะ
ขอให้
ออกอยู่นั่นออกไปก็อีก
ภารกิจของน้องโพเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน กลับบ้านค่อยตกมันเด้อ
จะค่อยไปแห่บุญบ่เอกจะค่อยไปแห่บุญกฐินนำกันพวก ฟังนี้ออก
อ่ะ เรามาหาสาวๆกัน นี่ครับ ก็เพื่อนๆเขาก็จะอยู่กันด้วยกันครับ นี่ครับ กำลาย มาออซอชอแล้วอะไรอีก เสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ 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 เอ๊ะ นี่ครับ มาหาสาวขัน สาวขันเงิน โอ้ หน้าขาวหมดเลยนะเนี่ย แม่ขัน นี่ครับ สองสาวเขาอยู่ด้วยกันนะ สองสาวเขาอยู่ใกล้ๆ กันเลย โอ้ย มาออดอ้อนออดเซาะฉอเลาะคุณพ่ออีกแล้ว อุ๊ย ขี้ไก่ออกอีกแล้วบ่ นี่ฮะ ขี้ไก่ก็ยังออกอยู่ เสียงร้อง นี่ครับ สองสาวหนีไกลกันไม่ได้ เดี๋ยวร้องหากันครับ และก็ไม่ไกลครับ ลูกชาย ลูกชายอยู่ที่นี่ ว่าไงครับ ว่าไงครับ หืม ว่าไงครับ เด็กชายตะวันน้อย โอ้ย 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 ไม่มีของมาให้กินเลย คุณพ่อไม่มีของมาให้เลย แล้วคุณลูกไม่ยอมครับ นี่ครับ เดินไปหากินเองก็ได้ นี่ ดูฮะ โอ้โห มีกินเองด้วย นี่ครับ อยู่ติดกับแม่ครับ น้องตะวัน อยู่ติดกับแม่ขันเลย เป็นจังใด เป็นจังใดไม่มีของให้กินเลย หืม ไม่มี บ่มี บ่มี ครับก่อน บ่มี บ่มี เย้ ดูครับ แล้วเขาก็รีบมาหากัน อ๋อหอ จะเอาน้องตะวันไปไหน ขอแม่ขันไปด้วยสิ เอา แม่ขันบอกว่า ปล่อยน้องตะวันมาหาแม่เลย <laughs> ปล่อยไม่ได้ครับผม เดี๋ยวน้องตะวันไปเดินไปทั่ว เพราะว่าช่วงนี้พวกเราไปกินข้าวกัน ข้าวเช้าเกือบเที่ยงนะครับ เหลืออีกไม่กี่นาทีก็เที่ยงนะ ข้าวเช้าของเรา เพราะว่าการเดินทางเนาะ เดินทางไกล นี่ครับ แม่กับลูกเขาไม่เคยห่างกันเลยนะ จะต้องผูกที่ไหนก็ต้องเห็นกันทุกทีครับ เนี่ยฮะ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม